ครับลุงดำครับ
สวัสดีครับลุงกมลครับ
ลุงดำครับเมื่อ ครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้เดินทางไปที่ ชัยยาเพื่อไปดูความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรศรีวิชัย
ครับ
ลุงดำครับเราไปพบอะไรบ้างครับ
ครับร่องรอยของสิ่งก่อสร้าง คือวัดแก้ว
วัดแก้วครับ
วัดหลง
วัดหลง
แล้วก็พระธาตุชัยยา
พระธาตุชัยยา ครับ
วัดแก้วกับวัดหลงนี่เป็นซากเจดีย์ที่ในยุคศรีวิชัยเลยนะครับแต่ว่าพระธาตุชัยยาเนี่ย มีการบูรณะมาตลอดแต่ก็รักษารูปทรงเดิมไว้ ที่ชัยยานี่มีมีความร่ำรวย ทางศิลปะ
ครับ
ครับที่เราไปดูในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่ชัยยา
รูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร
ครับซึ่งเป็นรูปจำลองไว้
นะครับเป็นรูปจำลองครับ
ครับ
แล้วก็รูปพระพุทธรูปนาคปก
น่าปลูก
ครับเป็นจำลองเหมือนกัน
ครับ
นะครับนั่นคือความศิลปะในยุคนั้นครับ
ครับก็มีมีอีกหลาย
หลายอย่าง
ครับหลายชิ้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็
ครับ
ชิ้นจริงเนี่ยก็จะไปไว้ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครที่กรุงเทพครับ
ครับผม ครับ
แต่ผมเห็นลักษณะของทางภูมิศาสตร์ ที่คล้ายกับตามพอลิง
มีมีอะไรบ้างครับลุงดำครับที่ว่ามันคล้ายคลึงกันเนี่ย
คือลักษณะทางภูมิศาสตร์เนี่ย
ครับผม
คือเมืองเนี่ย ตั้งอยู่บนแนวสันทรายเหมือนกัน
อ๋อแนวสันทรายนะครับพบพบ
แนวสันทรายซึ่งยาวมาจากท่าชนะ
โอ้ครับ
อ่าท่าชนะมาถึงชยาคล้ายๆกับนครของเราเนี่ยแนวสันทรายเนี่ยยาวไปถึง
ครับผม สี่แยกบ่อล้อครับ
บ่อล้อที่เชียงใหญ่
อ่าบ่อล้อที่เชียรใหญ่ครับผม
ครับแนวแนวสันทรายที่ตั้งเมืองนะแล้วก็เขาเลือกทำเลที่มาสร้างพระธาตุที่หาดทรายแก้ว
ครับมาไตรแก้วตรงนี้ที่ปัจจุบัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ ประเด็นหนึ่งก็คือเป็นอ่าว
โอ้ครับอ่า
ที่สามารถ จอดเรือสินค้าได้
อ่าอ่าครับหลบเรือสินค้ากับพายุต่างๆครับ
อ่าครับอ่าวพุมเรียงเนี่ยมีมีแหลมโพอยู่
อ๋อมีแหลมโพครับผม
อ่าของเราอ่าวปากพนังเนี่ยก็มีแหลมตะลุมพุก
อืมครับผมเป็นเป็นที่เกาะบังนะครับบังคลื่นลม
ครับ ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เป็นเมืองอ่ารุ่งเรืองเนี่ยอาจารย์
ครับผม
คือเป็นเส้นเส้นทางส่งสินค้าหรือเส้นทางสายใหม่ในอดีตเนี่ยที่ขนสินค้าระหว่าง
อืม
ตะวันออกไปตะวันตก
ครับ
จากอ่าวไทยเนี่ยไปอันดามันหรือจากอันดามันมาอ่าวไทยเนี่ยชัยยาเนี่ยหรือสุราษฎร์เนี่ยมีแนวเส้นสินค้าจากตะกั่วป่าครับ
อ๋อก็มาที่ชัยยานะครับ
อ่า ครับตะกั่วป่าจากอันดามันนะ
อ๋อครับอันดามัน
ขึ้นมาทางลำน้ำตะกั่วป่า
อืมครับครับครับ
มาข้ามเขาศก
ครับ
ข้ามเขาศกตรงนั้นอาจจะต้องเดินเท้ากันนิดนึงนะครับเดินช้างใช้ช้างใช้อะไรมา
ครับผมใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วขนมาลงที่คลองแสง
อืม
คลองแสงก็มาต่อกับแม่น้ำพุมดวงแล้วมาลงแม่น้ำตาปี
อ๋อ อ๋อครับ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 
อ๋อครับ แต่นครศรีธรรมราชเราครับ
นครศรีธรรมราชเราเนี่ยก็เนี่ย
กันตัง
อ่า กันตัง
อ่าจากกันตังอ่าแม่น้ำกันตังขึ้นมาแล้วก็อ่าข้ามภูเขา
อ่า
มาแถวทุ่งสงแถวนั้นนะครับ
อ๋อแถวทุ่งสง
แล้วก็มาลงที่ ช่องคอยศิลาจารึกเขาช่องคอยใช่ไหมที่ที่เราไปดูครับไปดูแล้วก็แล้วก็ลงมาในแม่น้ำปากพนัง
ช่องคอยอ๋อครับครับที่เราไปวันก่อน ครับผมครับผม โอ้ครับ
แต่เส้นทางนี้น่าศึกษานะอาจารย์มีการมีการเผยแพร่น้อยอ่าผมเคยอ่านเจอแล้วก็หาหาไม่เจออีกเลยเราจะ
ครับผม อืม ครับผม
ศึกษาเส้นทางนี้ว่าไอ้จากปากพนังเนี่ยไปถึงช่องคอยเนี่ยเขาช่องคอยเนี่ย
ไปยังไงใช่ไหม
ไปยังไงไปเส้นแม่น้ำเส้นไหนบ้างแล้วก็ตรงนั้นที่มีศิลาจารึกอยู่นะครับ
อ่าครับผม อ๋อที่ช่องเขาคอยนะครับ
ช่องคอยตรงนั้นเขาช่อง
ครับที่ช่องคอย
เขาช่องคอยตรงนั้น
ครับครับ
ก็คือไปไปนั่งคอยกันอ๋อ
อ๋อครับผมครับผม
เขาช่องคอยคือไปคอยอ่าคนที่มาข้างหลังอะไรเนี่ยครับ
อ่าที่
คณะคอยคณะ
อืมอ๋อครับผมกันนะที่เราไปวันก่อนเนี่ยมันมีร่องรอยของลำน้ำอยู่นะ
มีน้ำมีลำรั่วอยู่ครับแต่
อ่าแต่ตอนนี้อ่าแต่ตอนนี้
ลำน้ำกว้างเหมือนกันนะตอนนี้ลำน้ำน้อย
อ่าครับกว้างกว้างกว้าง ครับ อืม
ก็ จนว่ามี ศิลาจารึกอยู่ลงบนแผ่นหิน
ครับ ก็ต้องฝากลุงดำครับช่วยติดตามให้หน่อยนะครับเรื่องนี้ครับผม
ครับครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นเป็นกำลังใจเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้วย
อ่าครับ ครับ
อ่า อ่าเมื่อกี้เราก็หนึ่งหนึ่งเรามีอยู่บนสันทรายใช่ไหมอยู่บนทราย
อ่าจันทรายครับผม
สองเป็นอ่าวที่จอดอ่าหลบคลื่นลม
ตื้นลม
สามมีเส้นทางที่อ่าข้าวขนสินค้า
ครับ
อ่าจากตะวันออกมาตะวันตกจากอันดามันมาอ่าวไทยอ่าวไทยเป็นอันดามันเนี่ย
ครับผม
คล้ายคลึงกันครับครับครับ
อืมใกล้เคียงกันครับ
ครับ อ่าศรีวิชัยนี้ เจริญรุ่งเรืองมากก็มีอำนาจควบคุม เส้นทางสินค้าเนี่ยทั้งหมด
อืม ครับ
รวมถึงช่องมะละกาด้วยอะไรด้วยครับ
ความเสื่อมของจากศรีวิชัยนี่เกิดจากอะไรครับ
เพราะว่าศรีวิชัยนี้มีอำนาจมากในการควบคุม เส้นทางการค้าขายระหว่าง อันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกเก็บภาษีแพงครับเก็บค่าผ่านทางแพงเลยครับ
อืมครับครับ ครับผม
ทำให้ อาณาจักร อื่นๆเนี่ยไม่พอใจครับ
อืมครับใช่ใช่
ในอินโดนีเซียเองเนี่ยก็ เกิดอาณาจักรมัชปาหิ
ครับผม
ครับแล้วก็สิงหสารี
ครับผม
ที่ที่ต่อต้านศรีวิชัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อาณาจักรจากอินเดียใต้
ครับผม
ของ พระเจ้าราเชนทระโจละหรือราเชนโจละ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเป็นมิตรกับศรีวิชัย
อ๋อเมื่อก่อนเป็นมิตรกับเรานะครับ
ครับเป็นมิตรกันแล้วต่อมาเนี่ยเมื่อมีการ
ครับผม
ขัดประโยชน์ทางด้านของการค้า ก็เลย
ยกกองทัพมาตีครับผม
ยกทัพมาตียกทัพมาตีครับ ยกทัพมาตีแต่ว่า ครอบครองไว้ไม่นานครอบครองได้ไม่นานเพราะศรีวิชัยเองเนี่ยก็รวบรวมกำลังจะต่อต้านที่นครศรีธรรมราช
อืมครับ
หรือตามพอลิงของเราเนี่ยครับ
ครับ
ก็เกิด กษัตริย์องค์หนึ่งก็คือจันทรภานุ
ครับ
อ่าซึ่งสามารถที่จะรวบรวมเมืองเหล่านี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังจากอาจารย์ชัดชัยกันดีกว่าครับครับ
อ่าครับครับ
ด้วยเหตุที่ ศรีวิชัยได้ล่มลงเมื่อศตวรรษที่สิบหก เมืองทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาก็ซบเซาไประยะหนึ่งประมาณหนึ่งศตวรรษหรือร้อยปี ก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมา ในการนี้ นครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่ถูกโจมตีด้วย ราเชนทระโจระแห่งอินเดียใต้ ก็ได้ฟื้นตัวขึ้นรวดเร็ว ภายใต้การนำของ พระเจ้าจันทรภานุศรีธรรมราชา พระเจ้าจันทรภานุ <coughs> ที่ว่านี้ ได้พยายามรวบรวมเมืองต่างๆขึ้นเป็นเครือข่าย ในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ อาณาจักรตามพลลิง ท่านก็เลยได้ เปลี่ยนชื่อเมืองจากตามพลลิงแต่เดิม ให้ขึ้นมาเป็นนครศรีธรรมราช
ครับ
ซึ่งแปลว่านครอันงามสง่าของพระราชาผู้ทรงธรรม
ครับ
โดยมีกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระเจ้าจันทรภานุ พระเจ้าจันทรภานุนี้ สร้างวีรกรรมไว้ สองอย่าง
ครับ
วีรกรรมแรกก็คือการรวบรวมเมืองต่างๆให้เป็นเครือข่ายเดียวกันสร้างความเข้มแข็งให้กับตามพลลิง ก็คือเมืองสิบสองนักษัตร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดคือพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเศษ เมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย พระเจ้าจันทภานุก็ทำ เรื่องที่สอง ที่เป็นวีรกรรมก็คือการปรับแปลงเจดีย์เดิมของวัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารในปัจจุบันเนี้ย ให้เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่มีความสูงสามสิบเจ็ดวาหรือเทียบมาตราเมตริกก็คือห้าสิบหกเมตร เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรไทยมาเล เป็นเหตุให้ เมืองนี้ได้รับการยอมรับเพิ่มขึ้นในเวลา ประมาณร้อยปีภายหลังการล่มของอาณาจักรศรีวิชัย
อ่า
หลังจากนั้น ท่านก็สร้างวีรกรรมทางสงครามโดยการ เดินทางหรือกรีธาทัพเรือ ไปยังศรีลังกา เพื่อไปขอ พระบรมสารีริกธาตุ และบาทของพระพุทธเจ้า
อ๋อครับ
ที่เก็บอยู่ที่ศรีลังกา การเดินทางครั้งแรกไปเมื่อพันเจ็ดร้อยเศษ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะลังกาได้ จึงไปเป็นครั้งที่สอง เมื่อพ.ศ. พันแปดร้อยห้า การเดินทางไปครั้งที่สองเนี่ย ประวัติศาสตร์ศรีลังกาได้ระบุว่า พระเจ้าจันทรภานุได้รบอย่างห้าวหาญแต่ว่าด้วยเหตุที่ กองกำลังบางส่วนที่ได้รับความช่วยเหลือจากอินเดียใต้ได้แปรพัก ก็เป็นผลให้พระเจ้าจันทรภานุ ปราชัยในสงครามนี้ หลักฐานบางประการก็บอกว่าท่านได้สิ้นพระชน ในการรบที่ศรีลังกาเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยห้า
ครับลุงกำมลครับคลิปนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วครับอาจารย์เดี๋ยวก็ค่อยติดตาม
ครับผม
ในคลิปต่อไป
ครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับติดตามช่องลุงดำนะครับท่านจะไม่ผิดหวัง
ครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ อ่าครับ
ตำนานนครศรีธรรมราชครับช่องลุงดำเที่ยวตามรอยตำนานครับครับสวัสดีครับ
ครับ